สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะแนะนำวิธีแกะคอมพิวเตอร์แบบ All in One ยี่ห้อเดลรุ่น Inspiron 3277 เราจะแกะเครื่องเพื่อที่จะดูวิธีการอัปเกรด RAM อัปเกรด SSD หรืออัปเกรดฮาร์ดดิสก์นะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก่อนที่จะแกะเราก็หาอุปกรณ์ที่มันไม่แข็งมากมารองแล้วก็คว่ำหน้าอย่างนี้เลยนะครับ คว่ำลงไปนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ ให้เราเอาไขควงแบบแบนหรือว่าเหล็กแบบบางๆแบบนี้มาก็ได้นะครับ ให้แกะฝาตรงนี้ออกก่อนนะครับ มันจะมีช่องสำหรับแกะเราก็ยัดเข้าไปแล้วก็แกะขึ้นมานิดนึง เนี่ยแกะแบบนี้ออกมา หลังจากนั้นก็เอาไขควงแฉกมาขันน็อตเพื่อเอาขาตั้งออกนะครับน็อต4ตัวนะครับ ยกขาตั้งขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เวลาเราจะใส่กลับคืนนะครับ เราก็ใส่แบบนี้นะครับ ขยับซ้ายขยับขวานิดหนึ่งให้มันลงล็อกแล้วก็ขันน็อตกลับคืนนะครับ หลังจากที่เราเอาขาตั้งออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องงัดฝาด้านหลังออกมานะครับ ดูเหมือนว่าจะแกะยากแต่จริงๆแล้วรุ่นนี้แกะง่ายมากนะครับ วิธีการแกะนะครับ ก็เอามือด้านซ้ายดันกดตรงนี้ลงนะครับกดตัวจอลงนะครับ เสร็จแล้วก็ มืออีกด้านหนึ่งค่อยๆงัดตรงฝาพลาสติกนะครับ งัดขึ้นนิดนึง นะ มันก็จะ เพเยอขึ้นมาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ค่อยๆงัดด้านข้างออกมานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆเราจะเอาเหล็กบางหรือว่าเอาพลาสติกมาดันตรงขอบแถวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ตามวิธีการที่เดลเขาแนะนำก็คือให้เอามือสอดมาตรงนี้แล้วก็งัดขึ้นมานะครับ หลังจากที่เราแกะฝาหลังออกมาแล้วนะครับ สิ่งที่เราเห็นเลยโดยไม่ต้องไขน็อตเพิ่มเติมก็คือฮาร์ดดิสก์นะครับ ถ้าต้องการที่จะเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์หรือต้องการที่จะเปลี่ยนจากฮาร์ดดิสก์เป็น SSD แบบ SATA 2.5 นิ้วก็ ขันน็อตตรงนี้นะครับขันน็อตตรงนี้แล้วก็สไลด์ฮาร์ดดิสก์ออกมาได้เลยนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะยังคงฮาร์ดดิสก์ไว้นะครับ เราจะอัปเกรด RAM แล้วก็อัปเกรด SSD แบบ M.2 นะครับ ก็ขันน็อตอีกทั้งหมด 5 ตัว 1 2 3 4 5 นะครับ หลังจากที่ขันน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ จับตรงนี้งัดขึ้นเลยนะครับ งัดขึ้น เราก็จะเห็นสล็อต RAM แล้วก็สล็อต M.2 นะครับ RAM ที่ติดมากับเครื่องเป็น DDR4 2004 ขนาด4 กิกนะครับ รุ่นนี้สามารถใช้ RAM ขนาด4 กิก 8 กิก และก็ 16 กิกได้นะครับ รองรับ RAM สูงสุดได้ 32 กิก ส่วน SSD M.2 นะครับ รองรับขนาด 2230 แล้วก็ 2280 นะครับ รุ่นนี้นะครับสะดวกสบายในการอัปเกรด SSD แบบ M.2 เพราะว่ามันรองรับทั้งแบบ SATA และก็ PCI Express นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา SSD มาติดตั้งแล้วก็ ย้าย Windows จาก Hard Disk มาที่ SSD นะครับ สำหรับวิธีการย้าย Windows จาก Hard Disk มาที่ SSD นะครับ ผมเคยทำคลิปไว้ 2 คลิป โดยการใช้โปรแกรม MiniTool Partition Wizard ซึ่งก็คือคลิปนี้ แล้วก็ใช้โปรแกรม Macrium Reflect ซึ่งก็คือคลิปนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปรับชมได้เลยนะครับ แต่ว่าวิธีที่ดีที่สุดในการอัปเกรด SSD ให้กับคอมพิวเตอร์ของเราก็คือการติดตั้ง Windows ใหม่ลงไปเลยนะครับ เพราะว่าการย้าย Windows มาจาก Hard Disk เนี่ยก็ถ้าไฟล์มันมีปัญหาหรือว่า Windows มีปัญหามันก็จะทำให้ Windows เราไม่สมบูรณ์ แล้วก็ใช้งานได้ไม่ราบรื่นเท่าไหร่นะครับ เราไม่ต้องกลัวว่า คอมพิวเตอร์ของเราติดตั้งใหม่แล้ว ไม่มี Serial Number หรือว่าไม่มี Product Key ทั้งนี้ก็เพราะว่าคอมพิวเตอร์ที่มี Windows แท้มาจากโรงงาน เวลาเราโหลดตัวโปรแกรม Windows มาติดตั้งที่คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ย ตัวโปรแกรม Windows มันก็จะเช็ค ตัวอุปกรณ์ก็คือเมนบอร์ดของเรา แล้วก็ ติดตั้ง Windows เวอร์ชันที่ตรงมาจากโรงงานให้กับเรา เมื่อเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต มันก็จะ activate ให้เองอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกลัวว่าติดตั้งแล้วจะไม่มี Serial Number ในการ activate นะครับ ผมทำมาเยอะมากนะครับ ก็ดาวน์โหลดตัวไฟล์ติดตั้งมาจาก Microsoft ติดตั้งลงไปเลยนะครับ ต่อเน็ตปุ๊บ activate ให้เองอัตโนมัตินะครับ สำหรับคลิปเกี่ยวกับการแนะนำวิธีการแกะเครื่อง All in One ยี่ห้อ Dell รุ่น Inspiron 3277 เพื่อที่จะเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์อัปเกรด RAM เพิ่ม SSD แบบ M.2 ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชม แล้วก็ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการกดติดตาม eaksamwa ด้วยนะครับ สวัสดีครับ